โอเคครับผมสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านชาวรถครอบครัวด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วกับช่องรถบ้านบูมบูมนะครับ ที่จะมานำเสนอรถบ้านรถครอบครัวนะครับ พี พี วี เจ็ดที่นั่งให้พี่ๆได้รับชมกันครับผม และวันนี้เราอยู่กับเจ้าตัว Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี นะครับ ขับเคลื่อนสองล้อ ตัวที่ยอดนิยมที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ครับผม เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ ได้มาเป็นสีบรอนซ์เงินครับ สี silver เงาเงาสวยๆแบบนี้ครับผม รถปลดประจำการใช้งานน้อย มีการดูแลรักษา maintenance กันตามระยะครับผม ก็คือรถคันนี้สภาพดีมากครับ โครงสร้างคือเดิมๆ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำแน่นอนครับ รถคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผม ราคาเบาๆนะครับ จับต้องได้ราคาไม่ถึงล้าน แล้วก็ได้รถสภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงเอาไปใช้กันเลยครับพี่ๆ นี่ครับมาดูกันที่ด้านหน้าก่อน กระจังหน้า สาม ชั้นโครเมียมนะครับ แล้วก็รูระบายอากาศขนาดใหญ่ ได้ไฟโปรเจคเตอร์ครับ ไฟ bi-beam แอล อี ดี มาพร้อมกับ Daytime Running Light ครับผม แล้วก็ไฟตัดหมอกก็มีมาให้ แล้วก็ครอบด้วยโครเมียมครับ ทะเบียน เจ็ดหกสี่หนึ่ง คันนี้ ใครสนใจก็แคปภาพป้ายทะเบียนแล้วก็ทักไลน์มาหาผมก็ได้ ตามเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ครับผม รุ่นนี้คือยอดนิยมนะครับ ขายดีมากๆ พี่ๆสนใจก็รีบจับจองกันเข้ามาก่อนนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม นี่ครับ สีเดิมๆ ไม่มีการกลับสีแน่นอน เสียงใสๆ เพราะๆ แบบนี้ครับ รอยต่อแนบสนิทครับ ได้มาเป็นล้อแม็กนะครับ แม็กเดิมๆของโรงงานโตโยต้าครับ ดิสเบรกทั้งสี่ล้อครับผม แม็กหกรู สี silver ตัดกับสีดำครับผม ล้อขอบสิบแปดนะครับ ได้ยางปีใหม่ๆ สภาพยังแทบไม่ยังไม่ได้ใช้งานเลยครับผม กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวติดมาให้ด้วยครับ แล้วก็เป็นสีเดียวกับสีตัวรถนะครับ เป็นสี silver มือเปิดเป็นสีโครเมียมนะครับ ตัวนี้ไม่มีกันรอยนะครับ แต่ว่ามีปุ่มล็อกมาให้ ถ้าพี่ๆต้องการของแถมกันรอยหรือว่ากันสาดอะไรพวกนี้ผมจัดให้ได้นะครับผม จัดให้ได้เต็มที่ จับจองมาวันนี้ผมแถมฟรีด้วย น้ำมันเต็มถังครับ ขับรถกลับบ้านอย่างปลอดภัยครับผม มาดูกันที่ด้านหลังกันต่อนะครับ ท้ายรถของคันนี้ก็จะมีโลโก้ Fortuner นะครับ เป็นสีโครเมียม เปิดฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้านะครับ โช้คเสียงไม่มีนะครับ รถเดิมๆ นี่ครับ มีสปอยเลอร์ที่มีไฟเบรกดวงที่สามติดมาให้ แล้วก็เสาอากาศครีบฉลามครับ ด้านหลังเป็นไฟหลอดฮาโลเจน โคมไฟใสๆครับ มาพร้อมกับไฟทับทิม ระบบไฟติดทุกดวงนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอน เดี๋ยวผมจะเปิดฝาท้ายให้ดูกันว่าเป็นยังไงครับ นี่ครับ ให้ดูที่เส้นสายก่อน ความเงางามของรถคันนี้ มีกล้องถอยหลังมาให้แล้วด้วย ขับได้อย่างปลอดภัยนะครับ มือใหม่ก็ขับได้ง่ายครับผม นี่ครับ กดปุ่มฝาท้ายแล้ว มันก็จะเปิดอัตโนมัติ นี่ครับ โช้คไม่มีเสียงนะ รถของเรารับประกันนะครับ เรื่องโครงสร้างเครื่องเกียร์ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัดแต่งแน่นอนครับ นี่ครับ ดูที่โลโก้ไฟท้ายครับ ไฟท้ายเดิมๆ เบาะสามารถปรับพับได้ด้านข้างนะครับ ตามสไตล์ Fortuner เก็บของเก็บสัมภาระได้ใหญ่ๆเลยครับ และถ้าพับลงมาก็สามารถนั่งโดยสารได้อย่างสบายครับผม นั่งรถ Fortuner ไม่ต้องกลัวลำบากเลยครับผม เดินทางไกลได้สะดวกสบาย นี่ครับ ดูที่ซีลยาง ร่องรอยของน็อตนะครับ ปั๊ม L ปั๊ม R ไม่มีการไขนะครับ ตัวนี้มีกล้องด้านหลังมาให้อีกตัวหนึ่ง ไม่มีร่องรอยตำหนิเลยครับผม คันนี้สภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย เหมือนได้ออกรถป้ายแดงครับ แต่ราคาถูกลงกว่าเยอะ ราคาไม่ถึงล้านนะคันนี้ นี่ครับ เวลาปิด ก็กดปุ่มอัตโนมัตินะครับ ปิดสนิท ไม่มีเสียงครับผม ให้ดูภายใน นี่ครับ ภายในแผงประตู คุมโทนด้วยสีดำกับหนังสีน้ำตาลนะครับ เบาะ ไม่ใช่เบาะ กระจกปรับพับไฟฟ้า แล้วก็กระจกด้านข้างนะครับ ปรับไฟฟ้าเหมือนกัน อัตโนมัติทั้งสี่บานเลยครับผม แสงอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ ต้องขออภัยไว้ด้วย นี่ครับ ไม่มีรอยร่องรอยการขาดนะครับ สำหรับแผงประตู พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเดิมๆของโรงงานครับผม ด้านในคุมโทนด้วยสีน้ำตาลนะ สีน้ำตาลเข้มๆ เป็นเบาะหนังนะครับ ปรับพับไฟฟ้า คนนั่งว่าสบายแล้วคนขับทั้งสบายแล้วก็สนุกด้วยครับผม เบาะสามารถปรับตามได้สรีระของร่างกายเลย และรถเป็นรถที่ประหยัดนะครับ Fortuner มี Eco Mode Power Mode ให้เลือกใช้กันได้ตามอัธยาศัยเลยครับ คอนโซลกลางมีจอทัชสกรีนครับ แล้วก็แอร์ปรับออโต้ ด้านในเป็นลายไม้นะครับ พวงมาลัยก็ลายไม้เดิมๆของโรงงานนะครับผม นี่มี Paddle Shift ผมถึงได้บอกว่าทั้งขับสะดวกและก็ขับสนุกครับผม นั่งสบายๆกันเดินทางไกลกันได้ไม่เมื่อยครับ นี่ครับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ขับสองนะคันนี้รถปี สองพันสิบแปด ราคาอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ตอนนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษอยู่นะครับ เริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า ผ่อนสบายๆกันไปเลยครับ ใครสนใจคันนี้ก็อย่าลืมจับจองกันเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ครับผม ออปชั่นเยอะๆ ล้นๆ แบบนี้ไม่จับจองไม่ได้แล้วนะครับ อยากได้ของแถมอะไรผมจัดให้ได้ทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นอยากเปลี่ยนยางทั้งสี่เส้น น้ำมันเต็มถัง อ๋อ และที่สำคัญผมให้เลยฟรีๆครับ ถ้าจับจองวันนี้ บริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้ารถมีปัญหายางแตกยางรั่ว ก็สามารถเรียกใช้บริการได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เอาเลยฟรีๆ หนึ่งปี และสำหรับพี่ๆที่สนใจรถคันนี้ครับ ก็อย่าลืมนะครับ โทรเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ก่อนไปก็ขอฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่ เรายังมีรถให้เลือกอีกเยอะนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม